นี้ก็มาร้านกาแฟร้านเดิมนะครับ ที่ The Lantern อยู่ในโรงแรม Millennium Hilton คลองสานนะครับ ก็จะมีแฮมเบอร์เกอร์ขายอยู่ด้านนอกเลยกับพิซซ่านะครับ แต่ว่าเรามากินกาแฟเบาๆนะ กับเค้กอันนี้น่าจะเป็นชีสเค้กใช่ไหมและอันนี้ คืออะไรไม่รู้
ไอ้นี่อะไรวะ
นะ
ญี่ปุ่นอะไรไม่รู้อะ
นี่เป็นเครื่องชงกาแฟของห้องอาหาร The Lantern นะครับ ที่ Millennium Hilton คลองสานวันนี้มาก็มาอีกรอบหนึ่งนะครับ Millennium Hilton คลองสานวันนี้เรามีคูปองมารับประทานกาแฟขนมเค้กนะ แล้วก็อาหารแต่เราไม่ได้สั่งอาหารนะครับ คูปองเราก็เอามาใช้ที่นี่นะ ก็จะมีอาหารก็จะมีเบอร์เกอร์ มีพิซซ่านะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีคูปองทานอาหารเย็นด้านบนอีกนะครับ เราก็อยู่ตรงนี้เอาแค่นี้พอ เดี๋ยวเรามาดูมีอะไรบ้าง
ก็ใส่เข้าไปในนี้
ครับ อันนี้อะไรมะนาวโซดา แล้วก็อันนี้ช็อกโกแลตร้อน ต้องตักลูกกลมๆใส่เข้าไปครับ อันน้ำนั่นคือน้ำเปล่านะ ไม่ใช่น้ำเชื่อมนะข้างในมีไส้ไหม
ไม่มี
ไม่มี <laughs> เป็น butter นะโอเค ก็เป็นวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ โรงแรมนี้อยู่ข้างๆดิไอคอนสยามนะครับนี่ลงไปครับ คนๆเดี๋ยวลูกบอลจะละลายกลายเป็นช็อกโกแลตร้อน คนไปแป๊บเดียวมันจะยวบลงไปเลยครัวซองเป็นของทานเล่นนะ thick fries นะครับ หรือเฟรนช์ฟรายนั่นเอง ไก่สเต๊ะมาแล้วนี่ กับน้ำจิ้มสเต๊ะ